เชฟวี่โคโลราโดพร้อมลุยไปด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณวีระรองนายกอบตบางปลานะครับที่ใช้เชฟวี่โคโลราโดในการทำงานรวมถึงใช้ในชีวิตส่วนตัวนะครับถามคุณวีระครับว่าเชฟวี่โคโลราโดคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อาชีพเดิมผมเนี่ยเป็นอาชีพที่รับเหมาถมที่ถมดินถมลูกรังต้องใช้รถปิกอัพที่เรา ใช้อยู่ประจำก็คือรถเชฟวี่โคโลราโดซึ่งเป็นรถที่สมบึกสมบันในการใช้งานนะฮะเป็นรถที่ว่าหน้าตาเนี่ย สวยแล้วก็ดุดันมันเป็นหน้าตาของอเมริกันนะดูดีมากเลย หน้าตามันมันแปลกกับใครเพื่อนนะในตามท้องตลาด
แบบนี้ก็เรียกได้ว่าคุณวีระเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเชฟวี่โคโลราโดคันนี้เลย ถูกใจอะไรกับรถคันนี้ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการบรรทุกของรถคันนี้นะฮะบรรทุกได้เยอะมากบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงไปหน้างานเกี่ยวเรื่องบรรทุกเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องโซ่ใบแท็กของรถแมคโครนะฮะสองข้างนี่นะถ้าใส่มานี่นะถ้ารถปิกอัพหมื่นเนี่ยอาจจะรับไม่ไหวนะแต่มันนี่รับไหว
คันนี้เอาอยู่
เอาอยู่ครับก็ใส่มาก็ยังเฉยๆอยู่ฮะยังเฉยๆอยู่และที่สำคัญเนี่ยบรรทุกได้มากถึงสามตัน ถ้าพูดถึงเรื่องความแรง รถคันนี้นะฮะเชฟวี่โคโลราโดเป็นเครื่องยนต์ Duramax ใหม่ดีเซลเทอร์โบสองร้อยแรงม้าแรงแล้วก็ประหยัดด้วยครับสบายใจในการขับขี่ประหยัดเงินในกระเป๋าเหลือใช้ครับ
และสมรรถนะเป็นไงฮะ
ดีมากครับในการขับบนถนนทางตรงก็ดีทางโค้งก็ดีสบายฮะนั่งขับก็สบายดีเข้าโค้งเกาะโค้งเอ่อไม่โค้งแล้วก็ไม่ร่อนเกาะถนนดีไม่วอกแวก ไม่ไม่เซไม่อะไร
ไม่โคลง
ไม่โคลงไม่โค้งไม่เซไม่อะไร
นิ่ง
นิ่ง
เห็นบอกว่า ภรรยาคุณพี่วีระก็ใช้
ใช่
ลูกคุณวีระก็ใช้
ใช่ใช่
ทุกคนชอบเหมือนกันหมด
ใช่คือต้องตอบว่าต้องถูกใจทั้งครอบครัวเลย
คุณพี่วีระครับ กับบทบาทของรองนายกอบตบางปลาเนี่ยเชฟวี่โคโลราโดคันนี้สามารถช่วยงานอะไรเราได้บ้างครับ
โอ้ใช้ได้หลายอย่างนะหนึ่งไปช่วยงานแต่งบรรทุกคนแห่ขันหมากงานบวช แห่พ่อนาคนะหลายๆหลายๆอย่างแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยเกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุรับคนเจ็บเนี่ยบรรทุกคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลเราเองก็ช่วยมาตลอดก็รถคันนี้นะที่เราดูแล
แสดงว่าเชฟวี่โคโลราโดคันนี้เนี่ยช่วยงานของเราได้มากเลย
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่วีระพูดถึงความประทับใจต่อเชฟวี่โคโลราโดคันนี้หน่อยครับ
เชฟวี่โคโลราโดคันนี้นะฮะมันมันเปรียบเปรียบเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวของผมแล้วเดินทางไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวีระมาก ๆ นะครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดี ๆ ของเพื่อนร่วมทางอย่างเชฟวี่โคโลราโดคันนี้ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมลุยไปกับพวกเราแล้วหรือยัง สนับสนุนโดยเชฟวี่โคโลราโด